สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับ Siamrath X Community อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะก็อยู่กับคุณป้าตุ่มค่ะ ที่ชุมชนจรัญ เจ็ดสิบสอง นะคะ วัดอะไรนะคุณป้า <laughs> ลืมอ่ะ
วัดอาวุธวิกสิตารามค่ะ
โอเค โทษนะคะพอดีชื่อยาวไปหน่อย <laughs> โอเคค่ะ วันนี้นะคะ ก็มาอยู่กับคุณป้าตุ่มนะคะ ประธานชุมชนนะคะ ก็มันมีคำถามมากมายในใจมากๆเลยที่จะถามค่ะ ก็เดี๋ยวให้ป้าตุ่มแนะนำตัวค่ะ แล้วก็ช่วยเล่าให้ฟังหน่อยว่ามาเป็นประธานชุมชนที่นี่ได้ยังไงค่ะ ค่ะ
ค่ะดิฉันนางอุดมรัตน์รัตแรง ค่ะเป็นประธานชุมชนจรัญเจ็ดสิบสองเป็น
ค่ะ
รุ่นเป็นอะไรครั้งที่สอง ที่เกิดเกิดจากการเลือกตั้งเพราะว่าสามปีเนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงประธานชุมชนครั้งหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
ตอนนั้นเราก็เกษียณมาใหม่ๆอะเนาะแล้วคนในชุมชนก็
ค่ะค่ะค่ะ
บอกเออลงมาช่วยดูแลชุมชนกันดีกว่าก็สมัครการเลือกตั้งคนในชุมชนก็เหมือนโหวตเราอะให้เราเป็นประธานชุมชนครั้งแรกก็เป็นไปสามปีครั้งที่สองก็ไม่มีคู่แข่งเราก็ได้เป็นอีกครั้งที่สองนะคะ
ค่ะ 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 อื ม ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ
ชุมชนของเราก็พูดถึงว่าเป็นชุมชนที่สร้างความเดือดร้อนให้เราน้อยอ่ะเป็นชุมชนที่อยู่กันอย่างดูแลกัน
น้อยที่สุดค่ะ ค่ะ
มีผู้ที่ติดเตียงมีติดเตียงก็สี่ห้าคน
ค่ะ สี่ห้าคนค่ะ
และมีผู้ยากไร้ก็จะ เยอะหน่อยเยอะหน่อยแล้วก็ดูแลแล้วก็ช่วยเหลือกันไป
เยอะใช่ไหมคะค่ะค่ะ อ๋อช่วยเหลือ ค่ะ
ค่ะ
อย่างในชุมชนที่อยู่กันอยู่ประมาณกี่หลังคาเรือนได้คะคุณ
ประมาณร้อยหกสิบหลังคาเรือน
ร้อยหก คาเรือน
ชุมชนเราเนี่ยจะอยู่ล้อมรอบวัดวัดจะเป็นอยู่ศูนย์กลางแล้วก็
ค่ะ ค่ะค่ะ
ส่วนมากส่วนมากเลยอ่ะก็คือเช่าวัดอยู่เช่าที่ดินวัด
อ๋อ เช่าที่ดินวัดค่ะ
เช่าที่ดินวัดไม่มีที่ดินของ มีที่ดินของตนเองเนี่ยประมาณสักสองสามหลัง
สองสามหลังเองเนาะโหน้อยมาก
ใช่
แล้วค่ะ
นอกนั้นก็จะเป็นที่เช่าวัดหมด
อ๋อ ที่เช่าวัด
ค่ะ
แล้วได้ยินว่ามีติดริมคลองไหมคะติดแม่
ติดริมแม่น้ำค่ะติดริมแม่น้ำเลยแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะ
อ๋อติดริมแม่น้ำเลย ค่ะ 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 ค่ะ
เมื่อสมัยก่อนพูดถึงสมัยก่อนก็จะแถวนี้ก็จะเป็นสวนเป็นอะไรอะนะคะ
ค่ะ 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 ค่ะ
ก็แล้วก็มีท่าเรือท่าเรือที่จะข้ามไปฝั่งนู้นก็คือสี่ย่าน
ท่าเรือค่ะ ค่ะสี่ย่านค่ะค่ะ
นะแต่ปัจจุบันตั้งแต่โควิดมาก็ท่าเรือก็คือไม่มีคนขึ้นไม่มีคนลงทางเจ้าของท่าเขาก็เลิกกันไป
ค่ะ ค่ะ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 
ค่ะ ตอนนี้ก็เลยยัง ยังไม่ได้ดำเนินการต่อกำลังกำลังรอกันอยู่ค่ะ
ค่ะ ค่ะ แล้วค่ะ วิถีชีวิตถ้าพูดถึงว่าถ้าเทียบกับแต่ก่อนกับตอนเนี้ยสองห้าหกหกกับ รุ่นโอ้โหก่อนหน้านี้แตกต่างกันขนาดไหนคะวิถีชีวิต
ตอนนั้นก็ยัง ยังยังเด็กๆยังเล็กๆมันคนละแบบอ่ะมันคนละแบบตอนนี้แบบมีรถไฟฟ้าใช่ไหมมันก็เจริญขึ้นแต่ก่อนนั้นการเดินทางอ่ะส่วนมากก็ต้องอาศัยเรือ
ค่ะ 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 ค่ะค่ะค่ะ ค่ะ
อาศัยเรือข้ามฟากใช่ไหมคะแต่เดี๋ยวนี้มันเปลี่ยนแปลงไปเยอะอ่ะเปลี่ยนแปลงไปเยอะแล้วคนก็
ค่ะ
ออกไปจากชุมชนเยอะแล้วก็มีเด็กก็น้อยลงอ่ะเหมือนการคุมกำเนิดนะเนาะ
ค่ะ ค่ะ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 
ที่เกิดขึ้นเราไม่อยากมีลูกกันอ่ะในชุมชนเราก็มองแต่ก่อนนั้นเด็กนี่พืชไปหมดเลยเดี๋ยวนี้ก็เหลือน้อยลงนะที่เราดูดู
ค่ะค่ะ อืม แล้วอย่างนี้ในในชุมชนนี้วัยรุ่นเยอะหรือ
วัยรุ่นก็จะมีประมาณหนึ่งประมาณหนึ่งก็ไม่เหมือนเมื่อก่อนเมื่อก่อนนี่
คนค่ะค่ะเยอะประมาณนึง
ตีกันอะไรกันสมัยเราสมัยเรารุ่นรุ่นเหมือนกันนะเนาะ
อ๋อ อ๋อค่ะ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 
วัดบางพลัดในบางพลัดนอกนี่ตีกันอะไรกันอย่างเงี้ย
อ๋อเขา ตั้งแก๊งกันอย่างนี้ใช่ไหมคะค่ะ
อ่าแต่สมัยนี้มันเป็นปืนเป็นระเบิดเป็นอะไรเนาะสมัยก่อนนี่ก็แค่
ไม่มีแล้ว อ๋อค่ะค่ะ
มีดเมิดฟันกันอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะค่ะ
มันก็เปลี่ยนมันก็เปลี่ยนแปลงไปอ่ะ
ค่ะค่ะ
ชุมชนอ่ะ
ค่ะ
แต่ถ้าว่าความสงบว่าสมัยก่อนมันสงบเนาะมันก็
ค่ะ
สบายสบาย แต่ตอนเนี้ยมันก็เงียบ
ค่ะ
เงียบเงียบอย่างเงี้ยก็ไปทำงานกลางวันก็ไปทำงานกัน
ค่ะ
เย็นเย็นก็กว่าจะกลับก็มืดก็เข้าไป
กลับมา เปิดกลับ
หลับนอนกันหมดแล้ว
ค่ะแล้วก็ตื่นมาก็ไปทำงานบนไป
อ่ะ ตื่นมาตื่นเช้าก็ไปทำงานอยู่แล้วมันก็จะเป็นแบบเนี้ยมันไม่เหมือนสมัยก่อนไง
ค่ะ แล้วค่ะ และอย่างวิถีการทำงานเขาเรียกว่าอะไรในชุมชนของคุณป้าตุ่มอะค่ะ ทำอะไรบ้างคะทุกวันนี้
ส่วน ส่วนมากนะคะก็รับจ้าง
ค่ะ อืมรับจ้างค่ะ
มีรับราชการก็ก็มีเป็นบางส่วนมีบางส่วนแต่ส่วนมากก็รับจ้างกันเยอะ
ค่ะ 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 อืมค่ะ
ก็ยังยังมีคนจนอยู่อีก
ค่ะ
จำนวนมากอ่ะ
ค่ะค่ะค่ะ
มีคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีคนเดือดร้อนอะไรก็อยู่กัน
อืม ค่ะ
แต่ส่วนมากรับจ้างค้าขาย
ค่ะ
ค้าขายก็เยอะ นะ
อ๋อค่ะ
แต่ว่าเขาขายดีเหมือนเมื่อก่อนเขาก็ไม่ใช่
ไม่ใช่
นะคะที่
ยุคเปลี่ยน
ที่เราไป เราไปดูแลไปสำรวจเขาไปอะไรไปสอบถามเขาอย่างเงี้ย
ค่ะ
มันไม่เหมือนเดิมแล้วตั้งแต่โควิดเนี่ย
ค่ะ
ใช่ไหมมันเปลี่ยนแปลงไปจริงๆเลยเนาะ
อืมค่ะ ค่ะ
เคยขายได้ดีก็ราคาเท่าเดิมหรืออาจจะสูงกว่านิดนึงแต่ไม่ได้เงินเท่าไหร่
ค่ะ อืมส่วนใหญ่ออกไปทำงานกันข้างนอกหมดเลยไหม
ส่วนมากก็มีไปทำงานทำงานข้างนอกก็เยอะ
ค่ะ เรา ค่ะเขาเรียกว่าอาชีพในชุมชนน้อยลง
อาชีพก็น้อยลงอาชีพในชุมชนอย่างค้าขายในชุมชนมันขายไม่ได้อ่ะ
แทบ อืมก็แทบแบบ
มันขายได้ก็ หลักพัน ก็ไม่ไหวเนาะหลักพันเออนั่นน่ะ
ค่ะก็ต้องออกไปทำงานข้างนอกเอามันก็
งานข้างนอกเขาก็หาไม่ได้ง่ายเนาะเดี๋ยวนี้
ยุคเปลี่ยน ค่ะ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 
นะส่วนมากรุ่นเด็กแต่รุ่นลูก
อืม
รุ่นโตรุ่นผู้ใหญ่หน่อยก็อยู่บ้านรอเงินลูกหลาน
ค่ะ
มาเลี้ยง อ่า
อืมค่ะ แล้วอย่างกิจกรรมในชุมชนอย่างเงี้ยค่ะอย่างเดือนหนึ่งมีกิจกรรมอะไรบ้างคะแบบทำอะไรบ้าง
กิจกรรมในชุมชนก็คือว่าอย่างอย่างที่ชุมชนเราเนี่ยเราเป็นประธานเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
เราก็ต้องพยายามหาอะไรเข้ามาในชุมชน
ค่ะ
อย่างว่าเออเราก็จะดิวดิวกับศูนย์สามสิบเอ็ดนะมาตรวจสุขภาพ
ค่ะ ค่ะ
เมื่อเดือนที่แล้วก็มีตรวจนะหลอดเลือดสมองอะเนาะ
อ๋อค่ะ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 
เออเขาก็โอเคนะคะ
ค่ะค่ะ
ก็ได้รู้เลยแบบตรวจปั๊บรู้เลยถ้าแบบว่าไปตรวจเองอะหกพันบาท
อืมโอ้โห
ใช่ไหมแต่เรามาเอามาในตรวจในเนี้ยฟรีอะ
มีลดค่าใช้จ่ายแบบหกพันไปเลยอ่ะ
ใช่
ดีมากดีมากดีมาก
ทุกส่วนมากอ่ะแล้วตอนเนี้ย คนในชุมชนเขาก็โอเคกันนะคะ
happy มีความสุขกัน
มีความสุข
ค่ะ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 อย่างนี้ผู้ช่วยเยอะไหมคะผู้ช่วยเยอะไหม
นั่นนะคะก็โอเค กรรมการเราก็ช่วยเยอะแล้วส่วนมากที่เราเราที่พูดกันว่าเรียกเด็กวัยรุ่นใช้ได้ตลอดที่เป็นแรงงาน
ช่วยเยอะใช่ไหม ค่ะอ๋อแต่ใช่วัยรุ่น
ที่เป็นแรงงาน อ่าถ้าเราจะทำอะไรจะไปแจกของตอนช่วงโควิดอย่างเงี้ย
ไม่ว่าจะไปชุมชนไหนก็ ค่ะ น้องๆค่ะ
เราก็ไม่แล้วเขาจะมาเอาที่เราไม่ได้ไง เราต้องไปตามบ้านเราก็ได้พวกวัยรุ่นเนี่ยค่ะ
ค่ะที่เขาแบบมีแรงมีกำลังที่จะช่วย
ที่มาช่วยเราที่มาช่วยเราหรือน้ำท่วมตอนที่หน้าน้ำท่วมก็หนัก
ค่ะ ค่ะ
หนักนะคะที่เนี่ยหนักมากเลยตรงนี้มัน
ค่ะ เขาติดคลอง
ใช่ก็ได้พวกวัยรุ่นเนี่ยแหละมาขนทรายขนอะไรมาป่งมาปิดให้เราอะไรเงี้ย
ค่ะ อ๋อค่ะ
คือวัยรุ่นที่นี่จะว่าไปแล้วไม่ดื้อ
ไม่ดื้อ
คืออาจจะไปดื้อที่อื่นเราไม่รู้
ค่ะแต่ที่นี่ไม่ดื้อ
<laughs> แต่กับเราเราสามารถที่ว่า
ช่วยก่อน
คุณ
<laughs> ค่ะ
จะไปที่ไหนก็แล้วแต่แต่ในชุมชนเราขอ
ค่ะ ค่ะค่ะค่ะ
อ่านั่นนะ
นี่แหละเสน่ห์ของการอยู่ร่วมกันนะคะไม่ว่าหนูจะไปชุมชนไหนที่หนูไปมา
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ
วัยรุ่นก็ไม่มีใครดื้อเลยนะพูดจริง
จริง
ถึงเวลาเรียกก็มาแบบช่วยอ่ะน่ารักมาก
ใช่ คุณจะไปทำอะไรที่ไหนเราไม่รับรู้
เราไม่รู้
เราไม่มองแต่อย่าในชุมชนเราอย่าแล้วกันอย่างเงี้ย
<laughs> ค่ะค่ะค่ะ
แต่ก็จริงๆนะเขาก็ช่วยเหลืออย่าง
ค่ะ ได้
เรื่องถังดับเพลิงเนี่ย
ค่ะค่ะ
เราก็ตั้งแต่มีเรื่องที่โรงเรียนราชวินิต
ค่ะ
ใช่ไหมคะมันก็น่ากลัวแล้ว
ค่ะ เป็นไงคะ feedback พอถังดับเพลิงมานี่ ขนมาเมื่อขนมาเลยไหมตรวจเช็คกันอะไรยังไงบ้างคะ
โอ้โห ตรวจเนี่ยเราตรวจต้องตรวจเช็คถังดับเพลิงของเรามีประมาณ
ค่ะค่ะค่ะ
แปดสิบกว่าถัง
โอ
ใช่ไหม้คะ
ค่ะ
เออทางเขตเขาก็มาช่วยตรวจมาช่วยสำรวจมาช่วยแต่ก่อน
ค่ะว่าใช้ได้ไม่ได้
ตอนที่ติดตั้งเนี่ยไม่บอกเราเลยว่าการติดตั้งจะเป็นยังไงโดนแดดได้ไหมหรืออะไรเราก็ต้องติดตั้ง
ค่ะ ค่ะ
ทุกจุดทุกจุดใช่ไหมฮะให้ทั่วไปมาอ่าเวลามาเช็คแล้วถึงรู้ว่า
ค่ะ
ไม่สมควรโดนแดดอ้าวฉันติดตั้งสองปีแล้วโดนแดดทำไมเพิ่งมาบอกฉันอะไร
อืม เหมือน ค่ะตอนมาติดก็ไม่ได้บอกไม่ได้บอกวิธีใช้ไม่ได้ให้ความรู้กับชุมชนมันก็เลยพอมันเกิดเหตุขึ้นมา
ใช่ ไม่บอกอะไรเลย แต่ของเราเวลาติดตั้งเนี่ยเราติดตั้งเนี่ยเดือนหนึ่งเราก็จะกลับถังดับเพลิงเพื่อที่จะ
ค่ะ อ๋อค่ะค่ะ ให้มัน
ให้มัน อ่า
นี่ลงไป
ไม่มันใช้ได้ไงนั่นนะคะ
ค่ะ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 
แต่ตอนเนี้ยแปดสิบ แปดสิบถังก็เนี่ยอันนี้คือส่วนที่เสียประมาณสามสิบห้าถัง
พอสามสิบห้าถัง
สามสิบห้าถังนั่นแหละ
เกือบครึ่งนะ
เหลืออีก เราก็ไม่รู้ว่าเดี๋ยวเขตเขาจะมาเก็บเนี่ยเขาจะเอามาเปลี่ยนให้เราหรือเปล่าเราก็ไม่รู้
อืมยังไม่รู้
คือไม่บอกอะไรเราเลย
ฝากเขตด้วยนะคะ <laughs> ฝากรายงานคุณป้าตุ่มด้วยนะคะประธานชุมชนค่ะ
ค่ะ
พูดถึงในวัดค่ะคุณแม่บุญเรือนที่คุณคุณป้าบอกหนูเมื่อกี้ช่วยช่วยเล่าประวัติ
ใช่ค่ะคุณแม่ชีบุญเรือนก็
ค่ะ ค่ะ
เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในวัดอาวุธแล้วก็มีคนจากทั่วสารทิศนะคะ
ค่ะ มามา
จะมากราบไหว้ท่านมาขอพรท่านขอส่วนมากจะเกี่ยวกับการรักษาโรคการอะไรเงี้ยนะคะ
อืม ค่ะ ค่ะค่ะค่ะ
แล้วก็จะได้ไป อย่างตัวเราก็ได้บทเรียนจากท่านแบบคือมีปัญหาอะไร
อืม ค่ะ
ก็จะไปไหว้ท่านหรืออยู่ที่บ้านที่บ้านทุก
ไหว้ท่าน นึกถึง
บ้านทุกบ้านในชุมชนน่าจะต้องส่วนมากจะต้องมีรูปคุณแม่อยู่
ค่ะค่ะ อ๋อมีรูปคุณแม่อยู่
จะต้องนับถือกันทุกคนทุกบ้านนะคะ
ค่ะ อ๋อค่ะ
แล้วนี่อันนี้ก็บางครั้งเอ้ยของหายของคุณแม่
แบบสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจ
อยู่ตรงไหนอยากได้
อยู่ใกล้ชุมชน
และและเจอจริงๆแล้วได้จริงๆค่ะคือ
อ๋อเจอจริงๆอืมค่ะค่ะ
นี่อันนี้คือประสบกับตัวเราเอง
ค่ะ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 
นะคะแล้วจากที่อื่นที่เขามาอย่างนั้นไม่มาเยอะขนาดนี้มาเยอะมากยิ่งเสาร์อาทิตย์นะคนจะแน่นเลยที่เนี่ยค่ะ
อืม อ๋อค่ะ อืม มีโรงมีมีโรงเรียนด้วยใช่ไหมคะ
อ๋ออันนี้ที่นี่มีโรงเรียนพระปริยัติค่ะ
อ๋อค่ะ
ที่สอนพระสอนเณรอยู่ประมาณรู้สึกจะร่วมมีเณรอยู่ประมาณร่วมร้อยได้นะคะ
โอ้โหร่วมร้อยโอ้โหเยอะนะเนี่ย
ค่ะเยอะมากเยอะมากค่ะ
ค่ะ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 
แล้วก็ สอบเรียนเก้าอะไรก็ได้ตั้งหลายองค์นะคะวัดเนี้ยค่ะ
อืมค่ะค่ะค่ะ พระปริยัติธรรมเคยทำเคยเคยทำที่
โรงเรียนพระปริยัติธรรม
อี พี ที่วัดดาวดึงส์อะค่ะเขามีโรงเรียนคล้ายๆกัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เหมือนกันเลยแต่ว่าแค่คนละวัดเฉยๆ ค่ะ ถ้าถ้าใครมาชุมชนแถวนี้นะคะก็มาได้เลยค่ะที่วัดนี้นะคะคุณแม่บุญเรือนมาไหว้มากราบไหว้กันค่ะ
ค่ะคุณแม่บุญเรือน ค่ะ
โอเคค่ะอยากให้ป้าตุ่มเชิญชวนนะคะท่านผู้ชมหรือใครก็แล้วแต่ค่ะให้มาไหว้พระหรือเดินเล่นในชุมชนมีอะไรจะฝากคนดูไหมคะ
ค่ะในชุมชนของเรานะคะก็มีคุณแม่บุญบุญเรือนนะคะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะที่ว่าจากทั่วทุกสารทิศนะคะจะมากราบไหว้คุณแม่ เป็นจำนวนมากนะคะแล้วก็ อยากเชิญชวนนะคะว่า มามาขอท่าน มาขอท่านค่ะได้ได้ได้จริงๆค่ะ ค่ะแล้วก็ในชุมชนก็ยังมีก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวน้ำใส ที่ขึ้นชื่อของบางพลัดนะคะลูกชิ้นน้ำใสบางพลัดค่ะยังเปิดบริการอยู่ตั้งสามสิบปีสี่สิบปีแล้วก็ยังอยู่อยู่นะคะในแล้วก็มีทางชุมชนเรามีแม่น้ำติดแม่น้ำเจ้าพระยาซึ่งสวยงามมากให้มันมาตอนเย็นๆเนี่ยจะเย็นลมเย็นสบายค่ะ อ่ามีปลามาให้อาหารปลาได้ ค่ะเป็นเขตอภัยทานนะคะ ค่ะก็ยินดีนะคะเราชาวชุมชนจรัญเจ็ดสิบสองยินดีต้อนรับทุกท่านถ้ามาเที่ยวชุมชนของเราค่ะ
ค่ะขอบคุณนะคะ
ค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะ Siamrath X Community ก็ต้องขอลาทุกคนไปก่อนค่ะแต่อย่าลืมนะคะกดไลค์กดกดแชร์กด subscribe ที่สยามรัฐออนไลน์นะคะจะได้ชมคลิปต่างๆ Variety หลากหลายมากมายนะคะในสยามรัฐออนไลน์ค่ะฝากด้วยนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณป้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นะ เดี๋ยวฝากร้านเนี่ยอ่ะถือถือถือพูดเลยอ่ะติดก็ได้ได้ได้หมด
สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ มากราบคุณแม่บุญเรือนนะคะ ฝากร้านพี่เจี๊ยบด้วยนะคะ กราบสักการะทุกอย่างบูชาไหว้เสร็จเรากลับบ้านได้ค่ะ ทุกอย่างที่เราไหว้เป็นยานะคะ ขอบคุณค่ะ
เออ เมื่อกี้เมื่อกี้มะปางไหว้มะปางไม่เอากลับ
ไม่เป็นไรค่ะ หนูเอานี้อันนึงพอแล้ว
เนี่ยเอาไปเอาไปน่าจะไปคนละลูกไปทานเป็นยา
พี่เก่งเรียบร้อยแล้วนะ
<laughs>
ค่ะ
ได้ค่ะ
อยู่ที่นี่มานานยังคะ
เอ่อเอ่อสิบกว่าปีแล้ว
อ๋อสิบกว่าปีแล้ว
สิบกว่าปีอะไรรักยี่สิบกว่าปีบ้างลูกสาวอายุเท่าไหร่แล้ว
อ๋ออ๋อใช่ใช่
สามสิบปีแล้ว
ยี่สิบกว่าปี
สิบกว่าปีเมื่อไหร่
ตื่นเต้นตื่นเต้นยี่สิบกว่าปี
ลูกสาวอายุสามสิบแล้ว
ค่ะยี่สิบกว่าปีแล้วค่ะ
เอ้ยนั่นเรื่องเท่าไหร่ลูกสาวเกิดที่นี่
ยี่ยี่สิบ
หกค่ะค่ะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
พอดีว่าเมื่อกี้คุณป้าตุ่มบอกว่าทุกบ้านจะมีรูปคุณแม่ชี
อ่าใช่ค่ะโอเคค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ค่ะ
ค่ะค่ะค่ะ
ค่ะ